ก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ในคลิปนี้เนี่ยครับผมได้พากย์เสียงลงไปแล้วซึ่งคือมันไม่มีเสียงออกมาครับผมเลยจะต้องมาอัดเสียงทีหลังก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ไปรับชมคลิปกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็เข้าเกมมาแล้วนะครับก็มีทองแท่งมาให้จาก part ก่อนนะ
ตอนนี้ผมเข้าเกม
แล้วก็จะมีอัปเดตใหม่ทุกคนเป็นการประจนภัยในมหาสมุทรครับผมแล้วก็จะมีแผนที่ต่างๆ
มหาสมุทร
แล้วก็ปรับ
มีแผนที่สองแผนที่
ลดค่า damage แล้วก็ Discord
ซึ่งเรียง
SkyBlock นะครับผม
ไป เอาชนะ
ซึ่งผมว่า
โจมตี
อัปเดตมันน่าเล่นมากเลย
แล้วก็
แล้วก็อุ้ยยา Adventure
อะไรต่างๆโหอันนี้
Ocean ครับโคตรเท่เลยอ่ะ
Ocean Update
มียักษ์ด้วยหัวเขียวซึ่งแน่นอนครับเหตุการณ์จำกัดเวลา
Ocean Update ก็
ซึ่งเออ
ในเหตุการณ์จำกัดเวลา
ทำไมของมันแบบ
นะครับ
มันรกจังเลยเดี๋ยวผมปรับปุ่มก่อนโอเคของผมมันรกมากเลยเดี๋ยวผมจัดของแป๊บหนึ่งครับดีดนิ้วครับแปะ
แต่ตอนนี้ ผม
และตอนนี้ผมก็พร้อมที่จะไปตะลุยอัปเดตใหม่แล้วครับทุกคน
พร้อมที่จะไปตะลุย
ซึ่ง แชทโลกแชทโลกดูก่อนมีอะไรใหม่หรือเปล่าแชทโลกก็น่าจะปกตินะแต่มันชื่อไม่คุ้นเลยอะแต่ละคนซึ่งผมว่าก่อนที่จะไปไปห้องโถงก่อนดีกว่า
ไปเลย
ครับ ห้องโถงเอ่อรอโหลดแป๊บหนึ่งห้องโถงนะครับก็จะมีเป็นเอ่อเอ้ยคืออะไรอะ เหมือนจะเป็นบล็อกเรืองแสงอ๋ออันนี้กิจกรรมนี้ นานแล้วส่วนอีกอันนึงคืออะไรวะเนี่ย มันมันเหมือนอะไรอ่ะเป็นบล็อกต่างๆ lucky block ก่อหรืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะฟอยสีทอง อะไรอ่ะหมอยสีทองไม่ใช่โทษโทษโทษ โอเคไปเหตุการณ์จำกัดเวลาดีดนิ้วครับแปะ โอเคครับทุกคนตอนนี้โอ้โห Adventure Update ไม่ใช่ Ocean โอเคมาแล้วครับ ก็โอ้โหชื่นชมก่อนนะ map ทำสวยมากมีเป็นหาดทรายนะครับผมเป็นธีมหาดทราย Ocean แล้วตรงนี้มีอะไรเนี่ย เป็นเหมือนซุ้มอ๋อเป็นรับเป็นเหรียญโอ Ocean Ocean แล้วก็จะมีให้แลกต่างๆ Ocean Conqueror คืออะไรอ่ะ พิชิตมหาสมุทร Def หนึ่งด้วยนะ แล้วโห เอช พี บวกยี่สิบสี่ย่าของดีนะว่ะของต่างๆก็เดิมๆครับแล้วก็มีของธีมนั้นๆมาก็คือ เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเออนั่นแหละล่มแล้วก็วิ่งมีมอนใหม่ครับ มอนตัวนี้มัน drop อะไรอ่ะเมื่อกี้เพื่อนหยิบไปเมื่อกี้ โอเคผมจะลองตีเฮ้ยมันหลบทำไมวะมึงหลบเก่งจังเพื่อนเอาไปอีกแล้วอ่ะคืออะไรอ่ะ เหมือนจะมีมอนสองตัวนะเป็นสีฟ้ากับสีเขียว ฆ่าสีฟ้าแล้วได้เหรียญ ส่วนสีเขียวคืออะไรอ่ะฆ่าเราได้อะไร อะไรอ่ะไม้กระดาน โอเคผม ฆ่าฆ่าฆ่าต่อดีกว่า อันนี้ได้ถ่าน ไออีกตัวล่ะได้อะไรตัวนี้ได้ ได้ดาบทองเอามาทำไมเนี่ย โอเค มันมีแค่นี้ใช่ไหมเอ้ย มันยังไม่มีทุกคน มันยังมีอีก มันมีอีก ผมเห็นชื่อด้านล่าง ผมเห็นชื่อด้านล่าง ตรงนี้น่าจะเป็นที่ขุดแน่เลยดูทรง ผมว่ามันต้องมีแร่ใหม่แน่นอน แบบเกาะใหม่ ดาบใหม่อะไรอย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ยหรือเปล่าแร่ใหม่ นี่ไงเปลือกหอยแร่ใหม่ทุกคน แร่นี้โหขุดง่ายกว่าเยอะเลยอะ แบบขุดแป๊บเดียวก็แตกละ เนี่ยเจออีกแล้ว ทำไมมันหาง่ายจังแร่ใหม่ มันก็โอเค ด้านล่างมีอีกหรือเปล่า โหแร่ใหม่เต็มเลยอะทุกคน มันมีให้ขุดไม่จำกัดเลยอะ โห ตรงนี้ เอ่อ อะไรเนี่ย เออ ผมว่าหาทางออกทางขึ้นไม่เจอละ ผมกลับตรงนี้ว่ะ กลับก่อนกลับก่อน โอเค มาดูนะคะว่ามีอะไรอีกไหม ซึ่งโอ้โห มีเป็นไม้กายสิทธิ์มหาสมุทรนะ โอ้โห มีแบบหายากด้วย ซึ่งอะไรอะปล่อยลูกบอลวิเศษไปข้างหน้าแล้วระเบิด ก็เหมือนไอ้ไม้นั้นอะทุกคนไม้อะไรอะที่เป็นไม้คริสต์มาสอะ ที่ราคาตอนนี้ประมาณสี่ร้อยกว่า เอ็ม หรือเปล่า ผมไม่รู้ราคาตลาดแล้วอะตอนเนี้ย มันมั่วไปหมดแล้ว ผมไม่ได้เล่นนาน แล้วตรงนี้มีเป็นเรือครับ เรือโจรสลัด วันพีซแน่นอนตรงนี้ โอ้โห อีกสี่นาทีเขาบอกจะล่องเรือนะ
วันพีซนี่หว่า
อืม โอ้ย บักบัก โอเค แล้วตรงนี้เป็น โอ้โห หัวหน้าโจรสลัดหรือเปล่า เออ ผมจะลองกด เฮ้ ขอบคุณที่ให้เข็มทิศอะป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 ะระปะชะปะปะชะปะปะชะปะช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 ะ โอเค ผมไม่รู้โจรสลัดพูดอะไร แต่คืออะไรวะเนี่ย ทำไมมันตีศูนย์แล้วก็รูป question mark คืออะไรอะ ดวงวันนี้คือดวง C อันนี้แผนที่ อันนี้โอเค อันนี้พอเข้าใจได้อยู่ เพราะเป็นกิจกรรมเดิมแล้วก็มีเกาะต่างๆ ไอ้ย่า น่าไปว่ะ แล้วก็โอ้ย คืออะไรอ่ะ คุณต้องใช้ จี คิว เพื่ออะไรดวงสักอย่าง อันนี้ก็อะไรวะเนี่ย เออพื้นเข็มทิศไม่พอ แล้วเข็มทิศหาจากไหน เออ ผมงง เอ้ย แล้วคือ เดี๋ยวนะ ตีศูนย์ใหม่ ตีศูนย์อะไรวะเนี่ย ตีศูนย์อัปเกรดร่างไททันอะไรวะ โห ส่วนเกาะใหม่เหมือนยังไม่เจอแฮะ เอ้ย แต่มีดาบใหม่ทุกคน ดาบอะไรอ่ะ ดาบมหาสมุทร โอเค ส่วนตรงนี้ อ๋อ ใช่ มี part ใหม่เนี่ย เออ เป็น part เสื้อคลุมเมฆครับ เหมือนหนุมานเลยอ่ะทุกคน หนุมานแน่นอนตัวเนี้ย แล้วก็ตรงนี้เป็นชำระเงินอะไรไม่รู้ กดเข้าไปก็เจอกับอะไรอ่ะ เหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้ แล้วคือเดี๋ยวนะ ผม warp มา แล้วคือมันก็ที่เดิม แล้วมันจะทำที่ warp เพื่ออะไรอ่ะ ส่วนนี้คืออะไรเนี่ย เออวาฟาฟาชาเจ้าบุตรเจ้าเอาบุตรเจ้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 าเจ้าบุตรเจ้าอ๋อโอเค เป็นการ อ๋อ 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 เข้าใจละ ไอ ไอ ไอไม้กระดานที่ได้มาจากตัวเนี้ย ตัวเนี้ย เออ นั่นแหละ ตัวนั้นแหละ เอามาทำภารกิจตรงนี้ อ่า เดี๋ยวผมกดให้ดูเลย นี่ ได้แล้ววะ เราเหมือนจะได้หอยเชลล์มาด้วย เอาทำอะไรอ่ะ หอยสีทองนะ ก็จะมีของรางวัลต่างๆ อืม น่าเล่นอ่ะ เอ่อ เกาะตรงนี้ล่ะไปไหน มันมาอยู่ตรงนี้ คือแบบ มัน มันทำเพื่ออะไรอ่ะ เพื่ออะไร โอ้โห เพื่ออะไรอ่ะ ส่วนต่อมานะครับ ตรงนี้เหมือนจะเป็น เอ่อ อะไรอ่ะ เฮ้ย ทำไมมันมีตีศูนย์หมดเลยอ่ะ แบบตีศูนย์ ตีศูนย์ ตีศูนย์ มีดวง เขาจะแจกตีศูนย์เหรอ แล้วเอ่อ ตีศูนย์ปกติ โอเค ผมว่าผมตัดคลิปดีกว่า รอจังหวะสำคัญต่างๆนะครับผม อ๋อ เปลี่ยนเป็น time lapse ดีกว่าครับทุกคน แปะ แล้วอยู่ครับทุกคน อะไรอ่ะ เรือ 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 ตอนนี้ครับ โอ้โห เหมือนจะเป็นการออก ออกเรือนะครับผม มุ่งตามหาวันพีซครับ โอ้โห มีแอนิเมชันด้วยครับ โอ้โห ทุกคน อะไรวะเนี่ย โอ้โห มีเรือ มีหลอด หลอดเลื่อนเรือด้วย แล้วมี monster สัตว์ประหลาดกำลังมา ไอ้นี่หรือเปล่า สัตว์ประหลาดฆ่าไปก่อนดีกว่า โอเค เอ่อ อุ้ย อุ้ย มาอีกแล้ว โอ้โห มาเต็มไปหมดเลย ยังไง ตอนนี้สัตว์ประหลาดมาเรื่อยๆเลยครับผม เหมือนเอ่อบรรยากาศต่างๆนะ โอ้โห ด้านล่างมืดเลยอะ แบบมืดเลย ส่วนรอบข้างก็มีแต่ทะเลสัตว์ประหลาดตายไปซะ โดนพาลาดินไปครับผม part แปด เออไม่ใช่ part เก้า โห เริ่มหลงหลงลืมลืม part แล้วตอนนี้ โห ตอนนี้เหมือนหน้าตาของสัตว์ประหลาดนะครับ จะเป็นปลาหมึกนะครับ ก็ฆ่าไปครับผม พาลาดินผมก็เกาะใช้ได้เหมือนกันนะ ออฟโอเคอยู่ ก็ตายไปซะ เหมือนผมเห็นอะไรด้วยอ่ะ เหมือนจะเป็นหลอดอะไรอ่ะ หลอด หลอด หลอดอะไรอ่ะ เป็นปลาหมึกกับนาฬิกาครับ โอเค แล้วอีกอย่างหนึ่งผมเพิ่งรู้ครับ อืม ทำไมมันตีเบาจังอ่ะ เหมือนมันตีทีละหนึ่งเองอะครับ แต่โชคดีครับ ผมไม่ตายง่ายๆหรอก ผมมีเป็นปีกแดงนะ หรือ Devil Wing อ่ะ เออ ซึ่งเราจะจัดการพวกนี้ไปเรื่อยๆแล้วกันจนกว่าจะเกิดเหตุการณ์สำคัญครับ Time Lapse ครับ โอเคครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห ผมตายเลย อะไรอะเมื่อกี้โคตรแรงเลย โอเคครับ โชคดีครับ สามารถเกิดใหม่ได้ ตอนนี้ครับเลือดเรือโหลดไม่หยุดเลย โอเคครับ ผมพยายามจะจัดการทุกคนนะตอนนี้ โห เต็มไปหมดเลยตรงนั้นน่ะ มันแบบอยู่เป็นกองทัพเลยอ่ะ โห เลือดเรือลดลงรัวครับ ตอนนี้ ไม่นะ แพ้ครับ โอ้โห น่าเสียดาย ได้เหรียญมาแค่ สองพัน เอามาทำเพื่ออะไรก่อน โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับอัปเดตต่างๆนะครับ ที่ผมมาเล่นแบบงงๆนะครับ ซึ่งผมว่าน่าจะหมดแล้วแหละ อัปเดตนี้ ผมน่าจะเล่นไปหมดแล้วแหละ แต่ถ้ายังมีอีกก็บอกผมกันได้นะครับ และขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ